เมื่อกล่าวถึงหิมาลัย หลายคนคงนึกถึงเทือกเขาที่สูงที่สุดในโลก เป็นบ้านของยอดเขาเอเวอเรสต์และภูมิประเทศอันยิ่งใหญ่ที่เต็มไปด้วยความลี้ลับ แต่เหนือกว่าความสูงหรือความสวยงามตามธรรมชาติ กลับมีอีกสิ่งหนึ่งที่ชวนให้คนทั้งโลกตั้งคำถามมายาวนานนั่นคือแสงลึกลับที่ปรากฏขึ้นบนยอดเขาในยามค่ำคืนแสงที่ไม่มีที่มาแน่ชัด ไม่มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่ตัดสินได้อย่างสิ้นเชิง และบางครั้งอาจไม่ใช่สิ่งที่มาจากโลกของเรา ตอนที่หนึ่ง ภูมิประเทศหิมาลัย ดินแดนแห่งความเร้นลับ เทือกเขาหิมาลัย ดินแดนแห่งหิมะและความลี้ลับที่ทอดยาวกว่า สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร เป็นแนวพรมแดนธรรมชาติที่แบ่งระหว่างภูมิภาคเอเชียกลางกับอนุทวีปอินเดีย ภูเขาเหล่านี้ไม่เพียงเป็นเขตแดนของประเทศอย่างอินเดียเนปาลภูฏานจีนและปากีสถาน แต่ยังเป็นเขตแดนระหว่างสิ่งที่มองเห็นกับสิ่งที่อธิบายไม่ได้ ยอดเขาหิมาลัยบางลูกสูงเสียดฟ้าเกินกว่า แปดพัน เมตร เช่นยอดเขาเอเวอเรสต์ หรือที่ชาวเนปาลเรียกว่า สกัมมัทา ซึ่งหมายถึงมารดาแห่งจักรวาล แต่หิมาลัยไม่ได้มีเพียงแค่ความสูงอันน่าทึ่งเท่านั้น เพราะภายใต้ยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะตลอดปียังซุกซ่อนถ้ำลึกช่องเขาเร้นลับและพื้นที่ห่างไกลที่แทบไม่มีมนุษย์เหยียบย่าง ในเขตลึกของเทือกเขามีหลายหมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์และบางครั้งแม้แต่แผนที่ก็ยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนที่นี่เป็นโลกอีกใบที่เวลาเดินช้ากว่าโลกภายนอกเป็นพื้นที่ที่วิทยาศาสตร์ยังเข้าไปไม่ถึงและเรื่องเล่าต่างๆก็ยังคงดำรงอยู่เหมือนเมื่อร้อยปีก่อน หนึ่งในตำนานที่เล่ากันปากต่อปากคือเรื่องนครลับซัมบาลา เมืองศักดิ์สิทธิ์ในมิติคู่ขนานที่เชื่อกันว่าอยู่ในหุบเขาอันลี้ลับของหิมาลัย ว่ากันว่าผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์เท่านั้นจึงจะสามารถค้นพบเส้นทางไปยังเมืองแห่งนั้นได้ อีกหนึ่งตำนานเก่าแก่ที่โด่งดังคือยมปลากุง หรือถ้ำแห่งการตื่นรู้ที่พระโยคีชื่อดังอย่างมีลาเรปา เคยปฏิบัติธรรมอยู่หลายปีในความเงียบงันท่ามกลางหิมะ เขาไม่กินอะไรเลยนอกจากหิมะและพลังจากภายในจิตใจของเขาเอง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากในหิมาลัยยังคงถูกห้อมล้อมด้วยความเชื่อเรื่องจักรของโลก หรือจุดพลังงานแม่เหล็ก ที่เชื่อกันว่าเชื่อมโยงมนุษย์กับจักรวาลจุดตัดของเส้นพลังงานเหล่านี้ บางครั้งก็เป็นสถานที่ที่เกิดปรากฏการณ์ผิดปกติเช่นแสงลึกลับที่ลอยขึ้นจากยอดเขาโดยไม่มีคำอธิบาย หิมาลัยจึงไม่ได้เป็นเพียงเทือกเขาธรรมดา แต่เปรียบเสมือนประตูบานหนึ่ง ที่เชื่อมโลกทางกายภาพเข้ากับโลกของพลังงานลึกลับและจิตวิญญาณ ตอนที่สองแสงลึกลับ เหตุการณ์ที่ถูกบันทึกไว้จริง ในความมืดของค่ำคืนกลางหิมาลัย ท่ามกลางอากาศที่เย็นเยือก และความเงียบงันที่ไม่อาจหาฟังได้จากที่ใดในโลก มีกลุ่มแสงประหลาดที่ปรากฏขึ้นเหนือยอดเขาสูงชันแสงที่ไม่มีเสียงไม่มีทิศทางชัดเจนและไม่มีคำอธิบาย หนึ่งในบันทึกแรกสุดเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เซอร์ฟรานซิส ยังฮัสแบน นักสำรวจชาวอังกฤษผู้เป็นผู้นำคณะเดินทางเข้าไปยังทิเบตได้เขียนบันทึกถึง แสงกลมสีขาวที่ลอยขึ้นจากยอดเขาในยามค่ำคืนแสงนั้นเคลื่อนที่อย่างแผ่วเบาแล้วดับหายไปโดยไม่มีร่องรอย ในทศวรรษต่อมามีการบันทึกเพิ่มเติมโดยกลุ่มนักปีนเขาชาวอิตาลีที่เดินทางสำรวจพื้นที่ใกล้กับยอดเขานันดาเทวีพวกเขาระบุว่าเคยเห็นลำแสงสีฟ้าอมเขียวพุ่งขึ้นจากกลางหุบเขาในคืนเดือนมืดแสงนั้นไม่มีเสียงไม่กระพริบและไม่สะท้อนบนผิวหิมะแต่ดูเหมือนจะเปล่งออกมาจากพื้นโลกเองมากกว่าไม่เพียงแต่นักสำรวจหรือชาวตะวันตกเท่านั้นที่พบเห็นชาวบ้านในรัฐสิกขิมและแคว้นลาดักของอินเดียต่างก็เล่าตรงกันว่าพวกเขาเคยเห็นไฟวิญญาณลอยไปตามยอดเขาในยามค่ำคืนแสงที่เห็นนั้นบางครั้งเป็นสีส้มบางครั้งเป็นสีขาว นวลบางคืนก็แปรเปลี่ยนไปเป็นสีเขียวเรืองแสงเหมือนกับเรืองแสงในที่มืด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ กลุ่มนักปีนเขาชาวญี่ปุ่นที่ตั้งแคมป์อยู่บริเวณเชิงเขาเอเวอเรสต์ฝั่งทิเบตรายงานว่าเห็นจุดแสงหลายดวงลอยขึ้นไปในท้องฟ้าอย่างเงียบงันพวกเขาบันทึกวิดีโอไว้ได้บางส่วนซึ่งแสงเหล่านั้นไม่ได้เคลื่อนไหวแบบเครื่องบินหรือดาวเทียมแต่เหมือนสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนตัวด้วยจังหวะธรรมชาติอย่างน่าประหลาด ล่าสุดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งจากเนปาลที่ตั้งแคมป์ใกล้กับทะเลสาบโงซุมปาที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในหิมาลัยฝั่งตะวันตกได้ถ่ายวิดีโอแสงลึกลับที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำของทะเลสาบยามเที่ยงคืนแสงนั้นไม่มีแหล่งกำเนิดชัดเจนไม่มีเสียงไม่มีการสะท้อนของวัตถุแต่กลับเคลื่อนตัวอย่างมีทิศทางและหายไปในพริบตาทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าหรือภาพถ่ายที่อาจแต่งขึ้นได้เพราะหลายเหตุการณ์มีพยานหลายคนเห็นพร้อมกันจากคนละมุมและบางครั้งยังมีการยืนยันโดยกล้องถ่ายภาพความร้อนหรือกล้องอินฟราเรด แต่ที่น่าแปลกใจคือแสงเหล่านั้นมักจะไม่สามารถบันทึกได้ด้วยกล้องธรรมดาในบางครั้งราวกับมันเลือกที่จะให้เห็นเฉพาะบางคนหรือบางช่วงเวลาเท่านั้น สิ่งที่น่าสงสัยมากยิ่งกว่าคือแสงเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่มีตำนานเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานพิเศษอยู่แล้วบางคืนก็ปรากฏแค่แวบเดียวบางคืนกลับอยู่ได้นานเป็นชั่วโมงโดยไม่เคลื่อนไหวบางคนถึงขั้นตั้งคำถามว่าแสงเหล่านี้รับรู้ถึงการมีอยู่ของเราได้หรือไม่ ตอนที่สามสมมติฐานทางวิทยาศาสตร์ แม้ปรากฏการณ์แสงลึกลับบนยอดเขาหิมาลัยจะเต็มไปด้วยความลี้ลับและเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติแต่ในโลกของวิทยาศาสตร์นักวิจัยหลายกลุ่มพยายามค้นหาคำอธิบายอย่างมีเหตุผลและเมื่อพิจารณาจากธรรมชาติของภูมิประเทศหิมาลัยที่มีทั้งหินแปรหินอัคนีพลังงานธรณีและสภาพอากาศสุดขั้วก็มีหลายทฤษฎีที่น่าสนใจถูกหยิบยกขึ้นมา หนึ่งในสมมติฐานแรกคือปรากฏการณ์ไฟฟ้าบรรยากาศที่เรียกว่าไฟเซนต์เอลโมหรือที่คนโบราณมองว่าเป็นเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ ไฟเซนเอลโมคือแสงสีฟ้าหรือม่วงที่สามารถปรากฏได้ที่ปลายวัตถุสูงเช่นยอดเขายอดต้นไม้หรือเสากระโดงเรือเมื่อเกิดการสะสมของประจุไฟฟ้าในบรรยากาศ สภาพอากาศของหิมาลัยโดยเฉพาะช่วงฤดูร้อนที่มีการไหลเวียนของลมร้อนขึ้นสู่ยอดเขาหิมะอาจเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดปรากฏการณ์นี้ได้ อีกสมมติฐานที่น่าสนใจคือแรงดันจากเปลือกโลกที่กระทบกับหินบางชนิดซึ่งมีคุณสมบัติเพียโซอิเล็กทริกหินบางประเภทเช่นควอตซ์เมื่อได้รับแรงกดหรือแรงสั่นสะเทือนอาจปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาและหากมีพลังงานมากพอ ก็สามารถเกิดเป็นแสงได้โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีรอยเลื่อนหรือแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัวตลอดเวลาเช่นเทือกเขาหิมาลัยซึ่งยังคงยกตัวสูงขึ้นช้าๆทุกปีจึงเป็นไปได้ว่าแสงบางส่วนอาจเกิดจากปฏิกิริยาทางธรณีวิทยาที่สายตามนุษย์ไม่เคยคาดคิด นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีที่ว่าบางแสงอาจเกิดจากพลาสมาในชั้นบรรยากาศซึ่งเป็นก๊าซที่มีประจุไฟฟ้าเช่นเดียวกับที่พบในแสงเหนือ เมื่อสนามแม่เหล็กของโลกเบี่ยงเบนหรือรวมตัวผิดปกติในบางจุดเช่นจุดตัดของเส้นพลังงานแม่เหล็กโลกหรือเลไลน์ก็อาจก่อให้เกิดลำแสงพลาสมาลอยขึ้นในรูปแบบที่ดูเหมือนหลุดมาจากอีกมิติ นอกจากนั้นยังมีการกล่าวถึงสิ่งที่เรียกว่าบอลสายฟ้าหรือลูกไฟฟ้าเร่ร่อนซึ่งเป็นปรากฏการณ์หายากและยังไม่มีคำอธิบายชัดเจนลูกไฟเล็กๆที่สามารถลอยอยู่ในอากาศได้นานหลายวินาทีโดยไม่ดับและบางครั้งเคลื่อนที่อย่างช้าๆนักฟิสิกส์บางคนเชื่อว่าอาจเป็นผลลัพธ์จากการรวมกันของไอออนความร้อนและสนามแม่เหล็กในพื้นที่เฉพาะเจาะจงเช่นบริเวณยอดเขาสูง อย่างไรก็ตามแม้จะมีสมมติฐานมากมายแต่สิ่งที่ท้าทายคือนักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถทดลองในสภาพแวดล้อมเดียวกันได้ง่ายหิมาลัยเป็นพื้นที่ที่เข้าถึงยากการตั้งอุปกรณ์ตรวจวัดต้องใช้เวลาและทรัพยากรสูงมากและบางพื้นที่ยังถูกจำกัดด้วยศาสนาความเชื่อหรือภูมิอากาศสุดขั้ว ที่สำคัญคือปรากฏการณ์แสงเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นตามเวลาที่คาดเดาได้บางครั้งเกิดขึ้นแค่ไม่กี่นาทีต่อปีบางครั้งหายไปหลายสิบปีแล้วจู่ๆก็กลับมาให้เห็นอีกครั้ง จึงทำให้แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ที่เชื่อในตรรกะก็ยังต้องยอมรับว่าเราอาจยังรู้น้อยเกินไปเกี่ยวกับพลังของโลกใบนี้ ตอนที่สี่สมมติฐานเหนือธรรมชาติหรือว่าพวกเขามาจากที่อื่น แม้จะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์หลายประการ แต่ก็ยังมีบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้และเมื่อเหตุการณ์หลายอย่างดูเหมือนจะท้าทายขอบเขตของฟิสิกส์และตรรกะพื้นฐานผู้คนจำนวนมากจึงหันไปตั้งคำถามว่าหรือว่าแสงลึกลับบนยอดเขาหิมาลัยอาจไม่ใช่สิ่งที่มีต้นกำเนิดจากโลกของเราจริงๆหนึ่งในสมมติฐานที่ถูกกล่าวถึงอย่างกว้างขวางคือแนวคิดเรื่องสิ่งมีชีวิตนอกโลกหรือ ยู เอฟ โอ นักทฤษฎีสมคบคิดบางคนเชื่อว่าพื้นที่บริเวณยอดเขาหิมาลัยโดยเฉพาะแถบที่ยังไม่ถูกสำรวจอาจเป็นจุดซ่อนตัวของฐานลับใต้ดินของสิ่งมีชีวิตจากดาวดวงอื่น พวกเขาตั้งข้อสังเกตว่าแสงที่ปรากฏนั้นมักมีรูปแบบคล้ายลำแสงเคลื่อนที่เร็วหรือเป็นแสงทรงกลมที่ลอยค้างอยู่ในอากาศซึ่งแตกต่างจากลักษณะของแสงธรรมชาติที่เรารู้จักในบันทึกโบราณของชาวทิเบต มีการกล่าวถึงสิ่งมีชีวิตจากโลกเบื้องบนที่ลงมายังโลกผ่านช่องพลังงานบนยอดเขาสูงบางตำนานเชื่อว่าแสงลึกลับเหล่านี้คือตัวแทนของเทวะหรือผู้เฝ้าประตูมิติที่สามารถข้ามผ่านโลกทั้งสามได้ซึ่งรวมถึงโลกมนุษย์โลกสวรรค์และโลกของวิญญาณ พระลามะบางรูปที่เคยถือศีลภาวนาอยู่ในถ้ำลึกกลางหิมาลัยได้เล่าว่าพวกเขาเคยเห็นแสงสีทองปรากฏกลางท้องฟ้าโดยไม่มีแหล่งกำเนิดและแสงนั้นไม่เพียงแต่เรืองรองแต่ยังสื่อสารด้วยความรู้สึกบางอย่างที่แทรกซึมเข้ามาในจิตใจโดยไม่ต้องใช้คำพูด บางกลุ่มที่ศึกษาความลี้ลับของโลกเสนอแนวคิดว่าแสงเหล่านี้อาจไม่ใช่สิ่งมีชีวิตจากนอกโลกแต่เป็นพลังงานที่มีสติพลังงานที่มีความรู้ความเข้าใจและอาจสื่อสารกับผู้ที่มีจิตเปิดรับเท่านั้นพวกเขาเรียกสิ่งนี้ว่าพลังปัญญาเหนือธรรมชาติซึ่งอาจมีอยู่ทั่วจักรวาลแต่เลือกจะปรากฏตัวเฉพาะในจุดที่เส้นพลังงานของโลกบรรจบกัน ในทางจิตวิญญาณชาวฮินดูบางกลุ่มเชื่อว่าแสงเหล่านี้คือพาหนะของเทพเจ้าเช่นวิมานที่เคยถูกกล่าวถึงในมหากาพย์โบราณอย่างรามายณะหรือมหาภารตะ แสงที่เคลื่อนที่ไปมาในท้องฟ้าสูงนั้นไม่ใช่แค่ยานพาหนะทางกายภาพแต่คือการเดินทางข้ามมิติอย่างแท้จริงขณะที่ในอีกมุมหนึ่งบางตำนานของชาวบ้านพื้นเมืองเชื่อว่าแสงเหล่านี้อาจเป็นผู้พิทักษ์หิมาลัยหรือวิญญาณโบราณที่คอยเฝ้าดูมนุษย์หากผู้ใดล่วงล้ำพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์โดยไม่เคารพก็จะถูกส่งสัญญาณเตือนผ่านแสงที่ไม่มีใครอธิบายได้ และที่น่าสนใจที่สุดคือในหลายเหตุการณ์ที่มีการพบแสงลึกลับพร้อมกันจากหลายกล้องหลายทิศทางแสงนั้นกลับหายไปอย่างฉับพลันเมื่อมีเครื่องมือวัดคลื่นแม่เหล็กหรือกล้องจับความร้อนถูกนำเข้ามาใกล้ราวกับว่าแสงนั้นรู้ว่ากำลังถูกสังเกตอยู่ ตอนที่ห้าเขาไกรลาสจุดบรรจบของพลังงานปริศนา หากจะพูดถึงสถานที่หนึ่งในหิมาลัยที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดเมื่อพูดถึงปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติชื่อของเขาไกรลาสย่อมปรากฏขึ้นเสมอ เขาไกรลาสตั้งอยู่ในเขตปกครองตนเองทิเบตของประเทศจีนเป็นภูเขารูปทรงพีระมิดที่เกือบสมมาตรอย่างน่าอัศจรรย์สูงเพียงประมาณ หกพันหกร้อย เมตรซึ่งถือว่าไม่สูงที่สุดในหิมาลัยแต่กลับถูกเคารพบูชาจากศาสนาหลักถึงสี่ศาสนาได้แก่ฮินดูพุทธเชนและโพน ผู้คนในหลายความเชื่อถือว่าที่นี่คือศูนย์กลางของโลกหรือจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกทิพย์ สำหรับชาวฮินดูไกรลาสคือที่ประทับของพระศิวะเทพผู้ทำลายและฟื้นฟูจักรวาลสำหรับชาวพุทธทิเบตเชื่อว่านี่คือบ้านของพระโพธิสัตว์จงคาปาผู้ก่อตั้งนิกายไกลลุกสำหรับชาวเชนที่นี่คือจุดที่ทิรถังคารองค์แรกของพวกเขาบรรลุหลุดพ้นและสำหรับชาวพลพื้นถิ่นทิเบตโบราณไกรลาสคือจุดพลังงานที่เชื่อมต่อสวรรค์และโลก สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือตลอดหลายพันปีที่ผ่านมาไม่มีใครเคยปีนถึงยอดเขาไกรลาสได้เลยแม้เทคโนโลยีการปีนเขาจะพัฒนาขึ้นมากในยุคปัจจุบันแต่ทุกความพยายามกลับจบลงด้วยความล้มเหลวไม่ว่าจะด้วยพายุรุนแรงผิดธรรมชาติภาวะป่วยฉับพลันหรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ดูคล้ายแรงดึงดูดบางอย่างไม่อนุญาตให้มนุษย์เข้าใกล้ยอดเขารัฐบาลจีนถึงขั้นออกกฎห้ามการปีนขึ้นยอดเขานี้โดยเด็ดขาดโดยให้เหตุผลทางวัฒนธรรมและศาสนาแต่หลายคนเชื่อว่ามีมากกว่านั้น นักธรณีวิทยาบางคนได้ตรวจสอบสนามแม่เหล็กในพื้นที่โดยรอบและพบว่าบริเวณนี้มีค่าความเบี่ยงเบนแม่เหล็กสูงผิดปกติคลื่นแม่เหล็กในบางจุดมีลักษณะบิดเบือนราวกับถูกบิดจากภายในทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางชนิดใช้งานไม่ได้ นอกจากนี้ยังพบปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการสะท้อนกลับของเวลาคือแสงอาทิตย์ในพื้นที่ใกล้เคียงส่องเงาในทิศทางตรงกันข้ามกับหลักฟิสิกส์ ทั้งหมดนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเชื่อว่าบนยอดไกรลาสอาจมีโครงสร้างบางอย่างซ่อนอยู่ใต้พื้นดินบางคนถึงกับเสนอทฤษฎีว่ามันอาจเป็นพีระมิดโบราณจากอารยธรรมที่สูญหายไปแล้วหรือแม้แต่สิ่งก่อสร้างจากอารยธรรมที่ไม่ใช่มนุษย์ และในหลายคืนอันมืดมิดผู้แสวงบุญที่นั่งสมาธิณตีนเขาก็เคยเล่าว่าพวกเขาเห็นลำแสงบางอย่างเคลื่อนไหวช้าๆเหนือยอดเขาบางครั้งแสงนั้นลอยวนบางครั้งพุ่งขึ้นสูงอย่างไร้เสียงบางครั้งก็ปรากฏพร้อมกับเสียงดังกังวานในหัวโดยไม่มีเสียงจริงออกมาจากภายนอก ทั้งหมดนี้จึงทำให้ไกรลาสไม่ได้เป็นเพียงแค่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์แต่มันคือปริศนาที่เชื่อมโยงความเชื่อศาสนาพลังงานและสิ่งลึกลับจากจักรวาลเข้าด้วยกันสถานที่ที่แม้แต่คนธรรมดาก็ยังรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่มองไม่เห็นเพียงแค่ยืนมองมันจากระยะไกล ตอนที่หกแสงที่ไม่ยอมถูกอธิบายหรือโลกยังมีสิ่งที่เราไม่เข้าใจ แม้โลกจะก้าวเข้าสู่ยุคแห่งเทคโนโลยีแม้มนุษย์จะส่งยานสำรวจไปถึงดาวอังคารและสร้างกล้องโทรทัศน์อันทรงพลังที่สามารถมองเห็นจักรวาลห่างออกไปหลายพันล้านปีแสงแต่สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าแสงบนยอดเขาหิมาลัยกลับยังคงไม่สามารถอธิบายได้ บางครั้งแสงเหล่านั้นเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาคนนับสิบบางครั้งก็เกิดขึ้นเฉพาะกับบุคคลผู้เดียวที่นั่งอยู่ท่ามกลางความเงียบไม่มีรูปแบบไม่มีคำเตือนล่วงหน้าและไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนักวิทยาศาสตร์ตรวจวัดก็ยังไม่อาจเก็บข้อมูลซ้ำได้นักจิตวิญญาณก็ยังไม่สามารถตีความได้หมดและคนธรรมดาอย่างเราๆก็ทำได้เพียงเฝ้ามองมันจากระยะไกลด้วยใจที่เต็มไปด้วยคำถาม แสงเหล่านี้อาจเป็นเพียงปฏิกิริยาทางธรรมชาติที่ซับซ้อนอาจเป็นพลังงานแม่เหล็กที่ยังไม่ถูกค้นพบหรืออาจเป็นบางสิ่งที่ปรากฏเฉพาะเมื่อเงื่อนไขของโลกจิตใจและเวลาสอดประสานกันอย่างแม่นยำแสงลึกลับบนยอดเขาหิมาลัยยังคงเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่ท้าทายความเข้าใจของมนุษย์มันไม่ใช่แค่แสงที่มองเห็นด้วยตาแต่มันอาจเป็นสัญญาณจากอีกฟากหนึ่งของความจริงฟากหนึ่งที่เรายังไม่มีคำตอบแต่พร้อมจะค้นหา ตอนที่เจ็ดการพบเห็นจากนักบินมุมมองจากฟากฟ้า หากการมองจากพื้นดินยังทำให้เกิดคำถามมากมายเกี่ยวกับแสงลึกลับบนเทือกเขาหิมาลัยมุมมองจากท้องฟ้าก็ยิ่งทำให้เรื่องราวเหล่านี้ลึกลับขึ้นไปอีกระดับ นักบินหลากหลายสายการบินที่เดินทางผ่านแนวเทือกเขาหิมาลัยโดยเฉพาะเส้นทางระหว่างเมืองกาฐมาณฑุเลลาซาและดาร์จีลิงต่างเคยรายงานตรงกันว่าพวกเขาเห็นแสงลึกลับลอยอยู่เหนือยอดเขาในระดับความสูงที่แม้แต่เครื่องบินก็ยังแทบไม่กล้าเข้าใกล้ หนึ่งในเหตุการณ์ที่ได้รับความสนใจมากเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นักบินของสายการบินท้องถิ่นเนปาลไลได้รายงานต่อศูนย์ควบคุมการบินว่าเขาและผู้ช่วยนักบินเห็นแสงทรงกลมสีฟ้าขาวลอยอยู่ห่างจากปีกขวาของเครื่องบินประมาณ ห้า กิโลเมตร มันไม่ได้เคลื่อนที่รวดเร็วเหมือนอุกกาบาตแต่กลับลอยนิ่งราวกับกำลังจ้องมองและเมื่อพวกเขาเปลี่ยนทิศทางการบินแสงนั้นก็ค่อยๆเลือนหายไปในม่านเมฆอย่างเงียบงัน ในอีกเหตุการณ์หนึ่งนักบินของเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยในเขตลาดักเล่าว่าระหว่างการบินกลางดึกเพื่อช่วยเหลือนักปีนเขาเขาเห็นแสงสีเขียวจางๆลอยขึ้นจากหุบเขาซึ่งไม่มีหมู่บ้านไม่มีไฟฟ้าและไม่มีเครื่องกำเนิดใดๆแสงนั้นเคลื่อนตัวขึ้นมาจนถึงระดับเฮลิคอปเตอร์แล้วค่อยๆสลายตัวอย่างไม่มีเสียง รายงานลักษณะนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวแต่มีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆโดยมีลักษณะคล้ายกันทั้งในช่วงฤดูหนาวซึ่งท้องฟ้าเปิดโล่งและในฤดูร้อนซึ่งอากาศแปรปรวนและไม่เหมาะสำหรับการบินนั่นยิ่งทำให้เกิดคำถามว่าแสงเหล่านี้เกิดจากธรรมชาติหรือมีความตั้งใจแฝงอยู่ นักบินบางคนไม่กล้ารายงานอย่างเป็นทางการเพราะกลัวถูกมองว่าเป็นเพียงจินตนาการแต่เมื่อมีรายงานจากลูกเรือหลายคนพร้อมกันและบางครั้งยังมีผู้โดยสารร่วมเป็นพยานด้วยคำถามที่ว่าบางสิ่งบางอย่างอยู่บนนั้นจึงเริ่มแพร่กระจายอย่างเงียบๆในหมู่นักบินและเจ้าหน้าที่ควบคุมการบิน ที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นคือในหลายกรณีที่มีการติดตั้งเรดาร์ตรวจจับวัตถุแสงที่เห็นด้วยตาเปล่ากลับไม่ปรากฏบนเรดาร์เลยแม้แต่น้อยราวกับว่ามันมีอยู่จริงในบางมิติแต่ไม่ใช่ในมิติของคลื่นแม่เหล็กหรือวัสดุทางกายภาพ ทั้งหมดนี้ยิ่งตอกย้ำว่าแสงลึกลับบนยอดเขาหิมาลัยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสายตาของผู้คนบนพื้นดินเท่านั้น แต่มันลอยสูงขึ้นไปจนถึงฟากฟ้าและทิ้งความเงียบสงัดไว้เบื้องหลังพร้อมกับความรู้สึกบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูด ตอนที่ แปด ความเกี่ยวข้องกับจักรของโลก พลังงานที่มองไม่เห็นจากใจกลางโลก หากเรามองโลกไม่ใช่แค่ในแง่กายภาพแต่ในฐานะสิ่งมีชีวิตที่มีระบบพลังงานของตัวเองโลกใบนี้ก็อาจไม่ต่างจากมนุษย์ร่างกายมนุษย์มีจักระศูนย์พลังงานหลักเจ็ดจุดโลกเองก็อาจมีจักระของโลกที่เป็นศูนย์กลางพลังงานตามธรรมชาติกระจายอยู่ตามจุดต่างๆของพื้นพิภพ หนึ่งในแนวคิดที่กล่าวถึงมานานคือแผนที่เลไลน์หรือเส้นพลังงานแม่เหล็กของโลกเลไลน์คือเส้นสมมุติที่เชื่อกันว่าเป็นเส้นทางที่พลังงานลึกลับของโลกไหลเวียนไปจุดที่เส้นเลไลน์หลายสายตัดกันคือสถานที่ที่มีพลังงานสูงผิดปกติและมักเป็นที่ตั้งของสิ่งก่อสร้างศักดิ์สิทธิ์ในอารยธรรมโบราณ เมื่อพิจารณาตามแผนที่จักรโลกมีสถานที่อยู่เพียงไม่กี่แห่งที่ถูกจัดว่าเป็นจักรหลักหนึ่งในนั้นคือเทือกเขาหิมาลัยโดยเฉพาะบริเวณเขาไกรลาสและหุบเขาที่ล้อมรอบถูกจัดว่าเป็นจักรที่เจ็ดหรือจักรมงกุฎของโลกจุดศูนย์รวมแห่งจิตวิญญาณสูงสุดซึ่งเปรียบได้กับจุดที่เชื่อมมนุษย์เข้ากับจักรวาล หากจักรนี้เกิดการเปิดอย่างสมบูรณ์เชื่อกันว่าจะทำให้มนุษย์สามารถเข้าถึงภาวะตื่นรู้สูงสุดหรือที่เรียกว่าการหลุดพ้นในแง่นี้หิมาลัยจึงไม่ใช่แค่ภูเขาแต่คือประตูสู่การเปลี่ยนผ่านระดับจิตสำนึกของทั้งมนุษยชาติ ผู้ที่มีประสบการณ์เดินทางจาริกแสวงบุญรอบเขาไกรลาสหรือที่เรียกว่าการปริกรมะมักเล่าว่าพวกเขารู้สึกถึงพลังงานที่จับต้องไม่ได้เคลื่อนไปทั่วร่างบางคนถึงกับฝันเห็นภาพแสงเสียงหรือแม้แต่การย้อนอดีตของตนเองมีหลายรายที่อาการเจ็บป่วยทางกายทุเลาโดยไม่มีคำอธิบายทางแพทย์ นักวิทยาศาสตร์ด้านพลังงานสนามแม่เหล็กโลกยังตรวจพบว่าสนามพลังรอบหิมาลัยมีความเบี่ยงเบนและการหมุนวนในลักษณะผิดปกติซึ่งบางจุดนั้นคล้ายกับจุดพลังงานที่พบในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อื่นๆทั่วโลกเช่นสโตนเฮนจ์ในอังกฤษพีระมิดกีซาในอียิปต์หรือภูเขาไฟฮาเลอาคาลาในฮาวาย บางทฤษฎีกล่าวว่าแสงลึกลับที่เกิดขึ้นบนยอดเขาหิมาลัยอาจเป็นการสะท้อนตัวของพลังจักรโลกเมื่อมีการรบกวนพลังงานหรือเมื่อใครบางคนเชื่อมต่อกับศูนย์พลังนั้นได้แสงอาจปรากฏเป็นสัญญาณเป็นคลื่นหรือเป็นคำตอบที่ธรรมชาติส่งกลับมา แน่นอนว่าแนวคิดเหล่านี้ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์แต่เมื่อคนหลายพันปีจากหลากศาสนาหลายวัฒนธรรมต่างพูดถึงจุดเดียวกันเราก็คงไม่อาจปฏิเสธได้ว่าบางสิ่งอาจมีอยู่จริงแม้มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้แต่สัมผัสได้ผ่านความรู้สึกที่ลึกกว่าคำอธิบาย หากคุณชื่นชอบเรื่องราวเหล่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือส่งดาวให้เราด้วยนะคะ